อืม สวัสดีครับเพื่อนๆ เราเจอคุณพราวนะครับ เรายังไม่เคยชนะคุณพราวเลยท่านผู้ชม โอเค วันนี้เราจะมาเล่นกับคุณพราวกันนะครับ คุณพราวเนี่ย เอ่อ เคยเจอครั้งแรกช่วงประมาณซีซั่นหนึ่งหรือซีซั่นสองเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่ารู้ว่าโดนคุณพราวตบยับนะครับ ตอนนั้นแบบ ยังไม่เคยเล่นกับคุณพราวมาก่อน โอ้โห แล้วแล้วเราก็ได้มาเจอกัน เขาแต้มพันเก้าท่านผู้ชม อืม ตอนที่เล่นกับเขาครั้งแรกเขาก็แต้มพันเก้ากว่าเหมือนกันนะ มาเล่นกันดีกว่า ไม่ได้เจอตั้งนาน โอเคครับ อันนี้อาจจะเป็นการเปิดซีซั่นห้าเลยนะท่านผู้ชม เปิดมาผมก็แพ้เลยหรือเปล่า <laughs> ก็ไม่แน่นะเดี๋ยวต้องลองดูเพราะว่าคุณพาวถือว่าเก่งมากนะครับ ผมยังไม่เคยชนะเลย อันนี้อาจจะเป็นเกมแรกหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ เอาไงครับ เอาไง แน่คุณหนีเลยครับ ไปครับ เดี๋ยวเราขึ้นหมากแบบให้มันดีๆกันนะครับ ไปครับ โคนบู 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 อืม แน่ ลอยเขากินมาเลยครับ ไม่กินมา ต่างฝ่ายต่างทีมครับ อืม แน่เขามาตัวนั้นไปครับ ซิกแซก อืม กินครับผม กินครับผม เดี๋ยวผมต้องรีบดันเบี้ยแล้วท่านผู้ชม ดันเบี้ยสกัดนะครับ อย่างนี้ เออ ดันสกัดไปก่อน เพราะว่าเรามีทางไหลของโคนแล้ว เดี๋ยวโคนขึ้นไปยืน อ่า เขาต่อเลยนะครับ ไปครับ เอาโคนขึ้นไปยืน แน่ ไม่กล้าต่อไปครับ อีกลำหนึ่งเรือ เขาเอาม้ามานะครับ มามาจับไปเลย โคนบู หนุกหนาแน่นอน อืม เขากินผมเอาม้ากินนะครับ คุณเขาจะต้องอ้อมไปป้องกันโคนใช่ไหม ท่านผู้ชมคิดเหมือนผมไหม อืม เอาไงดีครับ ลุกไปเลยดีไหม ลุกไปเลยดีกว่าท่านผู้ชม นั่นลุกไปดูว่าเขาจะกินไหมครับเขาไม่ยอมกินเขาไม่กินผมก็ถอยมา ถอยมากินเบี้ยฟรีหนึ่งตัว คิดว่าเขาจะต้องแบบยังไงดีปิดหรือว่าเดินขุนหนี เดินขุนหนีครับผมก็เอาโคนขึ้นไปเหมือนเดิม อืม อ่าโอเคเขาด้านไปตัวนั้นนะครับ อืม อืมฮึอืมฮึ ผมโดดม้าดีกว่าท่านผู้ชม โดดม้าจับกินเบี้ยนะครับ เพราะว่าไอ้ด้านขวามือของเราอะโคนกับเม็ดมันมันบล็อกทางเรืออยู่แล้วในตัวนะครับ ก็เลยแบบสบายใจได้ในระดับหนึ่ง ใช่ อ่าไปครับกินเบี้ย เราก็จะตบกินเรือเขาด้วยนะครับ อ่าโอเค แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม อืมฮึฮึฮึ ถ้าอย่างงั้น ผมดันมาตัวนี้ดีไหม เพราะว่าเรือเขาไอ้นี่ไม่ได้นะ โอเคเอาไงดี ปะดันผูกม้าไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวต้องขยับแหละ ผมทิ่มลุกไป น่าเขาดันไปป้องกันไว้ตัวนั้นแล้วครับ ซึ่งก็ ไล่มาดีไหมอ่ะ ผมก็เถิบหน่อยดีกว่า ใช่กระเถิบนิดนึงนะครับ อืมเขาดันตัวนั้นไว้ ม้าเนี่ยมันเป็นประเด็น ผมสอดไส้หน่อยดีกว่า ซิกแซกนิดนึงนะครับ เอ่อไปครับเอาม้าขึ้นไปข้างบนเลย เป็นการบังตาเรือไปด้วยในตัวนะครับ คิดว่าเขาน่าจะต้องกระโดดม้ามาเร็วๆนี้ท่านผู้ชม เอาไม่วะ มากดม้าเราอีกเว้ย เฮ้ยทำอะไรของเขาวะ อืม นี้หน่อยดีกว่า คิดว่าการเหลือท่านผู้ชมแป๊บนึงนะครับ มีคนโทรมา สวัสดีครับ โอเคครับ โอเค วางที่ตรงขื่อเลยก็ได้ครับผม อ่า ผมเห็นที่แล้ว ใช่ใช่คือด้านบนใช่ครับ โอเค ผมเห็นแล้วอ่ะเดี๋ยวผม โอเคครับ อ่า ได้เลยครับ อ่า ต่อนะท่านผู้ชม มีคนมาส่งของนะครับ โอเค เดี๋ยวเราขอดูนิดนึงทำไงดี เหมือนมันจะชนะ แล้วเราก็ครั้งที่แล้วก็เหมือนเดิมนะ ก็คือเหมือนกับว่าเราจะชนะแล้วก็โดนแบบพลิกแพลงนะครับ ตอนนี้เนี่ยท่านผู้ชมก็คือเหมือนกับว่าเขาจะเอาม้าเนี่ยกระโดดมาจับเบี้ยเรานะครับ ซึ่งท่านผู้ชมคิดว่ามันทันไหมเนี่ย อืม ผมขอลองหน่อยแล้วกันนะ ลองหน่อยครับ ดูว่าเขาจะเอามากระโดดมาจับเบี้ยผมจริงไหม นั่น โดดจับจริงๆด้วยนะครับ ซึ่งอย่างนั้น ผมลุกตัวนี้ไปก่อนท่านผู้ชม อืม เดี๋ยวผมจะเอาไอ้นี่กินไปเลยนะครับ เอาเรือกินไปเลย ใช่ แล้วผมจะกินอย่างนี้ ไล่ ไล่เรือครับ ไล่เรือ เรือเขาต้องถอยนะครับ ถูกไหม ใช่ ซึ่งผมก็จะดันโคนขึ้นไปอย่างนี้ครับ อืม ไม่ใช่ดันโคน ดันเบี้ยทิ่มใส่โคนนะครับ อ่า เขาดันไปตัวนั้น ตามแผนผมเลย ผมลุกตัวนี้ครับผม คุณเขาต้องแบบลำบากนิดนึงอ่ะ แล้วผมหงายอย่างนี้ท่านผู้ชม กินโคนนะครับ กินโคน อืม กินครับผม แหมคุณพาว ฮ่า ดันไปตานั้นเว้ย ขึ้นไปครับ ขึ้นไป ขึ้นไป เดี๋ยวเราจะเอาขุนเนี่ยไปตบเรือ เขาดันลงไปด้านล่างนะครับ อือฮึ ผมเอาเม็ดไปตรงนี้ดีกว่า ตอนนี้สังเกตว่าขุนเขาขยับไม่ได้นะท่านผู้ชม อ่า แล้วเขาก็ไปดันตัวนั้น อือฮึ จะมากินโคนพี่เหรอ ผมดันตัวนี้ไปเลยแล้วกัน ผมทิ่มใส่โคนครับ อ่า เขาดันลงมา เขาไม่ยอมกินนะครับ ซึ่งก็เหมือนกับเป็นแต้มที่ถูกต้องนะ แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม กินลุก อืม จนไหมวะ มันยังไม่จนนะ อืม เอาม้ากินดีไหมอะ ม้ากินเขากิน อ่า ถ้าผมเอาม้ากิน เขาจะต้องเอาคนกินเบี้ยผม ใช่ไหมครับ แล้วผมลุกอีกทีหนึ่ง ขุนเขาจะต้องลงมาตรงๆ ซึ่งก็ ซึ่งก็ ไม่มีตัวผูกเรือ อืม กินโคนไปแล้วกัน ให้เขากินมานะครับ เราเอาเรือขึ้นมาผูกนี้ได้ เดี๋ยวผมจะรีบดันโคนขึ้นไปแล้วท่านผู้ชม หืม เขาจะไปกินโคนแล้ววะ เฮ้ย ดันดีครับ ดันผูกโคนไว้ก่อน เฮ้ย ทำอะไรของพี่วะ จะมากินเบี้ยเหรอ ผูกไว้ก่อนนะครับ ไปครับ ทิ่มเรือครับ ทิ่มเรือ ไปครับ คนไปครับ เฮ้ย หนีใหญ่เลยเว้ย ไปครับ เบี้ย อืม อ่ะ ลุกไปก่อนครับ ลุกไปก่อน ใจเย็น ลุกไปก่อน ดูว่าขุนเขาหนีไปไหน น่า ขุนเขาหนีไปด้านบนนะครับ อือฮึ ผมลุกอีกทีหนึ่งครับ ขังเรือไปเลยดีกว่า โอเค อือฮึ เอาไงดี เอาไงดี มันจะชนะอยู่แล้ว แต่ว่ามันยังไงอยู่วะ เหมือนจะชนะ แต่ก็ยัง ไป ถ้างั้นไปกินเรือดีกว่าท่านผู้ชม เรือมันของฟรีนี่แน่ พวกเรามีเป็นฝูง ไปกินเรือ ดูดิเขาจะกินเบี้ยตัวไหน กินตัวนั้นกินครับ โอ้ต่อเรือก็ชนะแล้วมั้งเนี่ย ต่อเรือไปเลยก็ได้เนี่ยจริงๆพวกเรามีเยอะนะครับ ทำอะไร ไปครับโคน อืม ไปครับ ลงล่างครับลงล่าง ไปแล้ว น่ะลุกดีครับ อืม ลุกอีกทีหนึ่งครับผม ดันขึ้นไปครับ อ่าเดี๋ยวเขาจะลุกรอแล้วท่านผู้ชมเราคล้องขุนเขาก่อนดีกว่า เอาเรือลงมาลุกไหม โคนเรามีเป็นตับนะครับ เขาไปป้องกันตานั้นเว้ย เธออย่างเงินลุกก่อนเลยแล้วกันนะครับลุกตานี้ ไปครับผมอ้อม ลุกเข้าไปครับ อืม ไปครับผม เราเหลือเบี้ยเขาตัวหนึ่งนะท่านผู้ชมให้เขากระดึบกระดึบได้ นะครับ เอ้ยจริงๆก็ชนะแล้วหรือเปล่าเนี่ยอย่างนี้ นี่จัดการงี้เลยดีกว่า นี่ ถ้าลุกเขาจะต้องเอา ขุนกิน อย่าเพิ่งแล้วกันใจเย็น อ้อมขึ้นไปข้างบนก่อนดีกว่า ดันขึ้นไปครับ อืม กระแทบขึ้นไปครับ อ่านั่นต้นนั้นแหละครับ อือฮึ งี้แล้วกัน ไม่ให้กินนะครับ นี่ครับผมไม่กินหรอก หนีครับผมไม่กินหรอก ดันขึ้นไปครับ ไม่กินหรอกครับเอ้ยต้องกินว่ะหรือว่าไม่กินนี่ไม่กินดีกว่า หนีครับไม่กินหรอก ไปครับ ไปครับ ถ้านี่ลุกมาผมกินจริงๆนะเนี่ย เพราะว่าลุกอีกช็อตเดียวเขาน่าจะนั่นแหละ ไปแล้วหนี ไม่อยู่ หนีแล้ว หนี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  ผมลุกตัวนี้ท่านผู้ชม ตูม ไปแล้วเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีรูหนีไหมเนี่ย ไปครับ หนีก่อนหนีก่อน กินเรือเลยครับกินเรือเราไม่ให้ออกเราไม่ให้ออกเราไม่ยอมให้ออกหรอก ไปครับโคนอีกตัวหนึ่ง อือฮึ ไปครับไปครับ ต้องเอาให้แบบ จนจุดชัวร์นะครับอย่างนี้ ไปไปไป ไปครับผม ลุกทีหนึ่งเขาแพ้แล้วท่านผู้ชม เขาจะต้องลุกผมรัวๆ เอาล่ะเอาชนะคุณพราวได้แล้ว นี่ นี่ตัวนั้นแหละครับ ล็อกคอไปเลยแล้วกัน นี่ เขามีเบี้ยตัวหนึ่งนะท่านผู้ชมมันไม่อัพนะครับเรือเขาต้องลุกเรารัวๆแหละ ใช่ แน่ มาป้องกันตานั้นเว้ย ถ้าผมลุกขึ้นมาตัวนี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ่าไปครับ ถอยโคนไป น่าจะต้องลุกผมรัวๆแล้วแหละโอเคไปครับ มีผมจิ้มอีกทีหนึ่งน่าจะเสร็จแล้วล่ะ อืมอ้าวดันตัวนั้นเว้ย เฮ้ยถ้างี้ก็เอางี้ดีกว่า เฮ้ยนี่ยึดคลองครับยึดคลอง ยึดคลองครับเรือยึดคลอง ลุกไปเขากินแน่นอนนะครับถ้าอย่างนั้นก็ กินตัวนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับกินลุกเข้าไป โอเค แล้วก็ ตอนนี้คือเขาอัพแล้วนี่หนา ถ้าอย่างนั้นก็ เปิดลุกครับผม อืม ทำไงครับจะขึ้นหรือจะลงดี ขึ้นครับไปครับลุกอีกทีหนึ่ง เสร็จแล้ว ลูกตานี้จ้ะ โอเคโหบกเยอะ